วันนี้เนี่ยเรามาตอบ 7 ประเด็นตามอัยการแถลงข่าวมาสังคมก็จะหลงทางหลงกลและหลงประเด็นในสาระสำคัญในคดีนี้ทั้งในแง่กฎหมายและในข้อจริงหลงยังไงให้ผมมาตั้งประเด็นให้ใหม่ดีกว่าและจะเป็นประเด็นที่หักล้าง 7 ประเด็นที่อัยการตั้งโจทย์มาให้สังคมหลงประเด็นโดยปริยายอีกด้วยประการแรกท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคดีนี้ยุติไปตั้งนานแล้วเพราะอัยการสั่งฟ้องไปแล้วแต่มีการขัดต่อรัฐธรรมนูญแทรกแซงการทำงานของอัยการเจ้าของสำนวนหรือไม่นี่คำถามต้องตอบอัยการออกมาชี้แจงข้อแรกว่าพยานหลักฐานไม่พอฟ้องโดยอ้างพยานหลักฐานที่มาจากคณะกรรมาธิการกฎหมายสนช.ที่นำเสนอพยานหลักฐานใหม่โดยเอา2คนที่กลับชาติมาเกิดแล้วก็มาประนีประนอมกันเพื่อให้อาจารย์คนใดคนหนึ่งระบุว่าความขับรถเร็ว177ไม่ใช่อ้างอิงจากนักวิชาการเพียงคนเดียวพยานบุคคลที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์2คนจึงเป็นเหตุทำให้คดีพลิกและแถลงข่าวในส่วนของอัยการคดีได้สิ้นสุดแล้วแต่การแถลงข่าว3ข้อแรกนั้นทำให้พวกเรานี่หลงประเด็นท่านผู้ชมเพราะความจริงแล้วคดีนี้ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าอัยการได้สั่งฟ้องไปแล้วจึงขอศาลออกหมายจับไม่มีใครไปก้าวล่วงอำนาจอัยการที่สั่งฟ้องได้เพียงแต่ยังนำตัวผู้ต้องหามาส่งฟ้องศาลไม่ได้เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับอัยการสำนักคดีอาญากรุงเทพใต้ซึ่งเป็นเจ้าของคดีได้เห็นพ้องว่าข้อมูลที่ตำรวจส่งมาให้โดยที่สน.ทองหล่อส่งมาให้สำนักงานอัยการคดีอาญากรุงเทพใต้เป็นข้อมูลเพียงพอที่จะฟ้องได้จึงสั่งฟ้องจำเลยเป็นที่ยุติไปแล้วเพราะเนื่องจากจำเลยไม่ได้มารายงานตัวอัยการจึงขอให้ศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับศาลอาญาเห็นพ้องด้วยจึงอนุญาตออกหมายจับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนหลังจากนั้นจึงต้องต่อสู้กันในขั้นศาลแล้วไม่สามารถจะกลับมาทบทวนใดๆได้แล้วข้อต่อสู้เพิ่มเติมหลังจากนั้นต้องสู้กันชั้นศาลอย่างเดียวและนี่คือประเด็นที่นอกเหนือจากคำแถลงอัยการ7ข้อนั้นท่านผู้ชมครับอัยการศาลอาญากรุงเทพใต้ได้สั่งฟ้องนายวรยุทธ์ไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วจะมากลับคำสั่งฟ้องของอัยการศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ได้ท่านผู้ชมผมมีหลักฐานด้วยคำสัมภาษณ์ของร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริการอัยการสูงสุดในเวลานั้นท่านผู้ชมครับได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2560 3 ปีกว่าในวันที่ยื่นขอหมายจับต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ความตอนหนึ่งในข้อความในเว็บของหนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์ท่านพูดว่าที่ผ่านมาพนักงานอัยการได้พิจารณาให้ความเป็นธรรมกับผู้ต้องหามาถึง 6 ครั้งหากสั่งคดีล่าช้าอีกอาจจะเกิดความเสียหายต่อคดีเป็นที่เคลือบแคลงของสังคมและกระทบภาพลักษณ์ของสำนักงานอัยการสูงสุดได้นอกจากนี้แล้วยังปรากฏความผิดบางฐานที่อัยการเป็นคำสั่งฟ้องแม้ว่าจะขาดอายุความในวันที่ 3 กันยายน 2560 โดยได้กำหนดให้ส่งตัวผู้ต้องหาวันที่ 27 เมษายนภายในเวลาราชการแต่ถึงบัดนี้ผู้ต้องหาก็ยังไม่มาอัยการสูงสุดจึงใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ 2553 มาตรา 15 พิจารณากรณีเหตุร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาแล้วเห็นว่าคงมีเฉพาะพยานหลักฐานในส่วนการจัดทำรายงานและความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญซึ่งมาให้การไว้เป็นพยานต่อพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นข้อเท็จจริงใหม่ที่ไม่เคยพิจารณามาก่อนนั่นคือข่าวอัยการสูงสุดยืนยันว่าพนักงานอัยการได้สั่งฟ้องแล้วมีคำสั่งสั่งฟ้องแล้วนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมยังมีข่าวจากเว็บไซต์ผู้จัดการมีคลิปด้วยฮะนายสุทธิกิติสุภพรอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ได้เปิดเผยในวันเดียวกันว่าทนายความของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสทายาทเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มกระทิงแดงได้ประสานขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องกรณีขับรถเฟอร์รารี่ชนดาบวิเชียรกลั่นประเสริฐอดีตผู้บังคับหมู่ปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิตเมื่อวันที่3กันยายน 2555 ตามที่ได้นัดหมายเวลา 14 นาฬิกาโดยอ้างเหตุผลเหมือนเดิมว่าติดภารกิจต่างประเทศซึ่งอัยการท่านผู้ชมได้ยืนยันไม่ยอมให้เลื่อนรับคำสั่งฟ้องได้อีกแล้วทั้งนี้ได้ส่งหนังสือขอเลื่อนดังกล่าวให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อออกหมายจับนายวรยุทธ์ต่อไปขอย้ำท่านอธิบดีศาลอาญาใต้จะไม่ยอมให้เลื่อนรับฟังคำสั่งฟ้องได้อีกแล้วแสดงว่าคำสั่งฟ้องออกมาแล้วแต่ว่าทนายไปอ้างว่านายวรยุทธ์ขอเลื่อนไม่มารับฟังทราบท่านก็บอกว่าไม่ให้เลื่อนแล้วนะฮะนอกจากนั้นยังมีเรือโทสำนึกเสียงก้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดยังได้ให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกันอีกด้วยว่าวันนั้นวันเดียวกันส่วนพยานหลักฐานอื่นนอกนั้นได้เคยมีการร้องขอความเป็นธรรมและได้พิจารณายุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมไปเรียบร้อยแล้วสำหรับความเห็นพยานผู้เชี่ยวชาญไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานเดิมจึงให้ยุติเรียกร้องขอความเป็นธรรมเอาหยุดตรงนี้ก่อนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยทางนายบอสก็วิ่งไปหาเครือข่ายยื่นเรื่องต่อกรรมาธิการยุติธรรมและการกระทำของตำรวจคือจะเอากรรมาธิการนั่นแหละเข้าไปเพื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วเอาไอ้พยานสองปากซึ่งเป็นพยานกลับชาติมาเกิดเนี่ยยัดเข้าไปกรรมาธิการก็เล่นเกมกับเขาด้วยนะฮะเข้าใจยังฮะท่านผู้ชมไล่เรื่องมาเรื่องของนายบอสก็เลยมีการให้อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้แจ้งพนักงานอัยการที่เกี่ยวข้องดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวนายวรยุทธ์มาฟ้องตามคำสั่งต่อไป 2 ท่านผู้ชมครับข้อความสำคัญของเรือโทสำนึกเสียงก้องโฆษกสำนักอัยการสูงสุดคือว่างี้ท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะโฆษกสำนักอัยการสูงสุดเรือโทสำนึกเสียงก้องท่านพูดว่าความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญจะเป็นอาจารย์ชื่ออะไรก็ไม่รู้อาจารย์ที่บอก170เนี่ยมันจริงๆแล้ววิ่ง70 70กว่าความเห็นพยานผู้เชี่ยวชาญไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานเดิมจึงให้ยุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมเพื่อให้ได้ในตัววรยุทธ์มาฟ้องตามคำสั่งต่อไปท่านผู้ชมครับคดีนี้ยุติหรือยังยุติแล้วและมีคำสั่งฟ้องไปแล้วอย่างแน่นอนไม่มีใครมาแทรกแซงการทำงานอัยการของสำนวนนั้นได้แล้วก็จะดึงกลับไปที่อัยการอื่นก็ไม่ได้รองอัยการสูงสุดก็ไม่ได้จะกลับไปเรียกร้องความเป็นธรรมที่กรรมาธิการใดๆก็ไม่มีผลหลักฐานและพยานอื่นใดที่จะใช้เพื่อการต่อสู้ชั้นศาลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่คุณต้องเตรียมไปเพราะประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความอาญาอันเป็นกฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินคดียามาตรา 141 ถ้ารู้ตัวผู้กระทำผิดแต่เรียกหรือยังจับตัวไม่ได้เมื่อได้ความตามทางการสอบสวนอย่างใดให้ทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้องหรือควรสั่งไม่ฟ้องส่งไปพร้อมกับสำนวนสอบสวนยังพนักงานอัยการถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้ได้ผู้ต้องหามาถ้าผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศให้พนักงานอัยการจัดการเพื่อขอส่งตัวข้ามแดนมาดังนั้นท่านผู้ชมครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 141 คดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสเรดบูลนั้นพนักงานสอบสวนมีความเห็นให้สั่งฟ้องแล้วแน่นอนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 141 พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพอาญาใต้ก็ได้สั่งฟ้องตามความเห็นพนักงานสอบสวนเพียงแต่นายวรยุทธ์หลบหนีจึงยังไม่ได้ฟ้องศาลแต่ได้สั่งฟ้องไปแล้วส่วนศาลอาญากรุงเทพใต้เห็นความตามที่อัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ซึ่งสั่งฟ้องไปแล้วศาลอาญากรุงเทพใต้จึงเห็นว่ามีมูลจึงออกหมายจับตามคำขอของอัยการเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับคดีนี้ก็เลยเป็นคดีเป็นอำนาจของสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ด้วยเหตุนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้จึงเป็นผู้ออกหมายจับไม่เกี่ยวอัยการคนอื่นหรือกรรมาธิการอื่นท่านผู้ชมครับตามผมมา รัฐธรรมนูญมาตรา 248 วรรค 2 บัญญัติว่าพนักงานอัยการมีอิสระในการพิจารณาสั่งคดีและปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปโดยเร็วเที่ยงธรรมและปราศจากอคติโดยทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่มีบทบัญญัติให้อำนาจพนักงานอัยการท่านอื่นมีอำนาจเพิกถอนคำสั่งพนักงานอัยการที่สั่งฟ้องผู้ต้องหาไปแล้วและมีคำสั่งใหม่เป็นสั่งไม่ฟ้องท่านผู้ชมครับนี่คือประเด็นใหญ่ที่สุดกว่าทุกประเด็นประการที่2การที่อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้ยืนหยัดข้อเท็จจริงและสั่งฟ้องไปแล้วจึงเกิดกระบวนการวิ่งเต้นแทรกแซงคำสั่งฟ้องใช่หรือเปล่าจึงขอถามกรรมาธิการสนชใช่หรือเปล่าเขาสั่งฟ้องไปแล้วและคณะกรรมการสนชท่านรับเรื่องเข้ามาเนี่ยท่านเข้าไปแทรกแซงเขาหรือเปล่าเริ่มจากคณะกรรมการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสภานิติบัญญัติแห่งชาติรับเรื่องราวร้องทุกข์จากทนายนายบอสเพื่อเป็นกลไกหาประเด็นให้สำนักงานการสูงสุดซึ่งไม่ใช่เจ้าพนักงานในสำนวนทำการแทรกแซงใช่หรือไม่ท่านผู้ชมตามผมมามันมีคณะกรรมการในกรรมาธิการยุติธรรมและกิจการตำรวจ2คนให้ความเห็นขัดแย้งกันคนแรกพลตำรวจโทสานิตมหธารถาวรอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสมาชิกวุฒิสภาในฐานะอดีตกรรมาธิการการกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจกล่าวชี้แจงอย่างนี้กรรมาธิการมีความเห็นตรงกันเกือบทั้งคณะว่าไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาไม่เคยมีความเห็นทางคดีแต่พอมาวันที่29คุณสานิตพลตำรวจโทสานิตพูด28วันที่29วันรุ่งขึ้นนายธานีอ่อนละเอียดสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขานุการคณะกรรมาธิการการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจแถลงข่าวว่าไงไหมกรรมาธิการมีมติให้รับเรื่องนี้เอาไว้ และมีมติส่งให้อัยการสูงสุดและอธิบดีอัยการเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวจึงจำเป็นต้องเปิดเผยว่าใครพูดเท็จพูดจริงแต่ต้องเปิดเผยรายงานการประชุมวันวาระดังกล่าวใครลงมติอย่างไรและมีมติหรือไม่เห็นหรือยังท่านผู้ชมนี่ต้องพิสูจน์กันละเพราะว่านายธานีอ่อนละเอียดบอกว่ากรรมาธิการมีมติให้รับเรื่องแต่พลตำรวจโทสานิตบอกว่าไม่ได้รับเรื่องทุกคนมีเห็นเสียงเห็นส่วนใหญ่ว่าไม่ให้รับเรื่องนี้ใครโกหกกันแน่ถ้าสมมุติสิ่งที่พลตำรวจโทสานิตพูดจริงแสดงว่ามีไอ้โม่งสั่งการมาให้แอบเอาเรื่องนี้เข้าแล้วก็ส่งอัยการสูงสุดอย่างลับๆถ้าไม่มีอะไรท่านผู้ชมน่าสงสัยนะผมจะมีอะไรให้ดูอย่างถ้าเรื่องนี้ไม่มีอะไรซ่อนเร้นปกปิดหรือมีมติจริงภายในสัปดาห์นี้คุณชวนหลีกภัยได้รับการติดต่อจากอดีตสวคุณรสนาโตศิตระกูลและเลขารัฐสภาจะต้องให้หนังสือรายงานฉบับดังกล่าวก็คือหนังสือรายงานว่ามติรับหรือเปล่าหรือไม่รับแล้วถ้ามีคนแต่ถ้ามีคนบงการอยู่ข้างหลังแล้วไม่มีมติคณะกรรมการจริงท่านทั้งสองนี้อาจจะไม่ได้รับเอกสารทั้งหมดนี้ประการที่3ท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าคณะกรรมาธิการการกฎหมายของสนช.ไม่เคยมีมติแล้วใครเป็นคนลงนามและหนังสือส่งอัยการสูงสุดใครเป็นผู้แอบอ้างมติคณะกรรมาธิการหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้คือเป็นปัญหาซึ่งพลเอกประวิตรท่านต้องชี้แจงไม่ท่านไม่ต้องท่านอาจจะบอกไม่รู้เพราะท่านไม่เคยรู้อะไรทั้งสิ้นคือในกรรมาธิการอันนี้เนี่ยมีน้องชายของท่านประวิตรอยู่2คนคนหนึ่งเป็นประธานอีกคนหนึ่งเป็นกรรมาธิการคุณรสนาผมสนใจมากจดหมายที่ยื่นให้กับคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาซึ่งคุณชวนเดิมนัดหมายว่าจะมารับหนังสือเมื่อวันศุกร์ที่31กรกฎาคมไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองอะยื่นรับหนังสือ31กรกฎาคมคุณชวนเบี้ยวไม่มาเลยอ้างว่าติดภารกิจกระทันหันโดยเฉพาะในประเด็นหนังสือที่ร้องขอไม่ใช่เพียงรายงานประชุมเท่านั้นยังขอเรื่องสำคัญกว่านั้นอีกคือขอดูหนังสือนำส่งอัยการสูงสุดและอธิบดีอัยการที่อ้างว่าเป็นผลรายงานคณะกรรมการกฎหมายนั้นดูว่าใครเป็นคนลงนามโดยเฉพาะหากไม่ได้เป็นมติคณะกรรมาธิการจริงแล้วแปลว่ารายงานอันนั้นแอบอ้างกรรมาธิการอันเป็นเท็จท่านผู้ชมครับถ้าเปิดเผยผู้นำส่งแล้วก็ควรจะเปิดเผยว่าข้อความนำส่งนั้นเป็นอย่างไรหากเข้าข่ายการแทรกแซงอำนาจอัยการเจ้าของสำนวนก็จะได้ดำเนินคดีกับบุคคลนั้นอย่างชัดเจนใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะไม่มีสิทธิ์ประการที่ 4 มีการดำเนินการที่อ้างว่าเป็นรายงานของกรรมาธิการกฎหมายด้วยความอคติในการรวบรวมพยานหลักฐานหรือไม่คำแถลงของอัยการที่อ้างรายงานคณะกรรมาธิการกฎหมายเป็นหลักโดยคำแถลงอัยการในข้อ3และ4นั้นอ้างถึงความเร็วของรถต่อมาถูกหักล้างด้วยภาพวิดีโอและจับผิดได้ว่าความเร็วของผู้เชี่ยวชาญนั้นมาจากการถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถืออีกทอดหนึ่งซึ่งอาจเป็นภาพที่ไม่ถูกต้องสะท้อนเห็นอคติที่ไม่ได้อยู่บนหลักฐานที่แท้จริงใช่ไหมท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมก็คือถกเถียงกันว่าความเร็วนั้นเขาบอกความเร็วจริงๆแล้วมันต้อง70แต่ในข้อเท็จจริงก็คือว่าด็อกเตอร์คนนี้ได้ภาพจากวิดีโอด้วยการถ่ายจากโทรศัพท์มือถือไม่ได้ดูตัววิดีโอตัวจริงและวันนี้นักวิชาการจำนวนมากรวมทั้งคนรักชาติบ้านเมืองต่างจับโกหกเรื่องความเร็วของรถยนต์จากหลักฐานกล้องวงจรปิดของตำรวจเองได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่ 70-80 กิโลมัน 177 แล้วถ้ามันยัง177อยู่ก็แสดงว่าเข้ามาตรา288เจตนาฆ่า ท่านผู้ชมเห็นหรือยังวิ่งเต้นให้ลดออกจาก288เจตนาฆ่ามาเป็น291ก็คือขับรถโดยประมาทหรือว่าไม่ผิดในเรื่องของการทำให้คนตายนั้นประมาทแต่ไม่ได้เจตนาฆ่านอกจากนั้นผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามในรายการตอบโจทย์เขาไปออกรายการไทย PBS ไม่ยอมตอบว่าได้พบกับทนายนายบอสอยู่วิทยาหรือไม่อันเป็นจรรยาบรรณพื้นฐานของนักวิชาการที่ต้องแจ้งเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนต่องานวิชาการของตัวเองสะท้อนให้เห็นข้อพิรุธของผู้เชี่ยวชาญด็อกเตอร์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคนนั้นนอกจากนั้นแล้วการสืบพยานคณะกรรมการที่อ้างพยานใหม่2ปากท่านผู้ชมก็ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงไม่สามารถพิสูจน์ความจริงว่าได้อยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่าเป็นการอ้างปากเปล่าลอยๆซึ่งเป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังผลให้ออกมาเป็นการช่วยเหลือนายบอสอย่างชัดเจนท่านผู้ชมทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังอัยการก็รับลูกเลยไม่ดำเนินการคิดหาพยานอื่นเพิ่มเติมถือเป็นกระบวนการสมรู้ร่วมคิดในการช่วยเหลืออย่างจำเลยชัดเจนหรือไม่ท่านผู้ชมคิดเองทั้งคำแถลงของอัยการของนายธานีอ่อนละเอียดสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขานุการคณะกรรมการการกรรมาธิการกฎหมายสภานิติบัญญัติแห่งชาติอ้างว่าเพราะมีการร้องเรียนฝ่ายเดียวจึงรายงานไปฝ่ายเดียวเพราะอีกฝ่ายไม่ได้มีการร้องเรียนมาหรือคัดค้านหลักฐานหรือพยานเท็จท่านผู้ชมครับคำถามพี่ผมมีกับนายธานีว่าก็พวกคุณแสวงหาหรือไปตั้งคำถามคนที่คัดค้านหรือเปล่าว่ามีการร้องเรียนฝ่ายเดียวคุณเคยเผยแพร่รายงานหรือแถลงข่าวให้ประชาชนทราบหรือไม่ถ้าพวกคุณไม่บอกและงุบงิบทำรายงานกันเองใครที่ไหนจะมาคัดค้านได้ประการที่5คำแถลงของอัยการข้อ5ข้อ6ว่าประเด็นจะปรากฏตามข่าวหนังสือของมหาวิทยาลัยมหิดลแจ้งพนักงานสอบสวนว่าตรวจพบสารเสพติดในร่างกายผู้ต้องหานั้นไม่พบอยู่ในสำนวนการสอบสวนและไม่ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีผู้ต้องหายาเสพติดแต่อย่างใดนี่แสดงให้เห็นถึงอคติอย่างชัดเจนเพราะเมื่ออัยการและตำรวจพบหลักฐานใหม่อันเป็นสาระสำคัญอย่างชัดเจนแล้ว อัยการก็สามารถสั่งให้พนักงานสอบสวนนำฟ้องเพิ่มเติมได้แต่อัยการกลับแถลงผ่านไปลอยๆเหมือนไม่สนใจในข้อเท็จจริงแห่งคดีประการที่6คำแถลงอัยการอ้างในข้อที่7ว่าไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายที่ยื่นฟ้องต่อศาลเองผมเล่าให้ฟังไปแล้วก็ผู้เสียหายตายไปแล้วคนตายพูดไม่ได้นี่พ่อก็ตายแม่ก็ตายเมียก็เลิกลาไปสุดท้ายประการที่7คดีนี้จะยุติอย่างไรกันแน่ระหว่างพนักงานอัยการเจ้าของสำนวนสั่งฟ้องศาลอาญากรุงเทพใต้อัยการศาลอาญากรุงเทพใต้หรืออัยการนอกสำนวนสั่งไม่ฟ้องท่านผู้ชมเข้าใจยังอัยการในสำนวนเจ้าของสำนวนสั่งฟ้องกับอัยการนอกสำนวนสั่งไม่ฟ้องสมควรที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ผมขอศาลอาญากรุงเทพใต้จะได้พิจารณาว่าเจ้าพนักงานอัยการนอกสำนวนสั่งไม่ฟ้องนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และสมควรจะเพิกถอนหรือไม่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เศร้ามากและเป็นเรื่องที่ขอประทานโทษต้องใช้ภาษาว่าบัดซบจริงๆคำแถลงอัยการว่าอัยการไม่สามารถนำข่าวเรื่องโคเคนจากหนังสือพิมพ์ได้ต้องรอพยานและหลักฐานจากตำรวจตั้งเรื่องสอบสวนมาตำรวจตั้งเรื่องยังไงไหมท่านผู้ชมตำรวจตั้งเรื่องก็คือว่าโคเคนนั้นค้นพบเพราะว่านายบอสไปทำฟันนี่คือตำรวจตั้งเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วพอโดนสวนกลับทันตแพทย์คนนั้นบอกผมไม่เคยใช้โคเคนตำรวจหน้าแตกตำรวจก็เลยพลิกประเด็นและคนที่เอามาชี้แจงคือพลตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะผมต้องขอเตือนท่านนิดหนึ่งพลตำรวจเอกสัตวัฒน์พูดยังไงไหมท่านบอกว่าท่านเรียกแพทย์ที่รักษานายบอสมาให้ข้อมูลซึ่งแพทย์ยืนยันว่าบอสได้รับยาบรรเทาอาการอักเสบไม่มีส่วนผสมของสารเสพติดจากนั้นตำรวจได้นำผลการตรวจดังกล่าวไปสอบสวนแพทย์ทั้งสองโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าเป็นสารเสพติดหรือไม่โดยแพทย์ให้ความเห็นว่าผลการตรวจดังกล่าวอาจจะเกิดจากยาปฏิชีวนะที่อาจจะส่งผลลวงต่อการตรวจหรือเป็นสารเสพติดจริงท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมตำรวจโดยการแถลงของพลตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะท่านผู้ชมจำชื่อคนนี้ไว้ดีๆนะผมเนี่ยเกือบสับสนว่าเป็นชอนบูรณะหิรัญเพราะว่าพูดเหมือนชอน บูรณะหิรัญเลยคุณสัตวัฒน์พูดบอกว่าแพทย์ให้ความเห็นว่าผลการตรวจดังกล่าวอาจจะเกิดจากยาปฏิชีวนะที่อาจจะส่งผลลวงต่อการตรวจหรือเป็นสารเสพติดจริงคำถามข้อแรกผมอยากจะถามประการแรกคุณมีชื่อแพทย์คนไหนมาสองโรงพยาบาลเอามาหน่อยได้ไหมผมอยากให้สังคมตรวจสอบว่าท่านพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่าข้อที่2ถึงแม้ท่านจะพูดจริงท่านมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ได้ว่าอาจจะเกิดยาปฏิชีวนะที่อาจจะส่งผลลวงต่อการตรวจหรือเป็นสารเสพติดจริงถ้าท่านพูดอย่างนี้ท่านมีหลักฐานได้ก็แสดงว่าอีกหน่อยการทำโคเคนเนี่ยมันไม่ต้องทำให้ยากลำบากแล้วไม่ใช่เหรอก็เอายาปฏิชีวนะนี่ผสมผสานเข้าไปแอนตี้ไบโอติกเข้าไปก็ทำโคเคนขึ้นมาได้มันจะบ้ากันไปแล้วท่านผู้ชมเห็นหรือยังมันช่วยกันทุกประเด็นอัยการก็ช่วยตำรวจก็ช่วย นี่แหละครับท่านผู้ชม